ก็ผมก็แค่ติดกระจกแล้วก็เอาของมอไซค์มาติดดัดแปลงของมอเตอร์วูฟแค่นี้เองเนี่ยของมอไซค์มาเขาวิ่งเป็นร้อยพวกบิ๊กไบค์ก็ไม่หล่นไงผมก็ไม่รู้จะทำไงจะติด
ไม่หล่นแล้วไม่ไม่ไม่มันไม่สั่นด้วยนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่สั่นครับเนี่ยเขาได้ได้หมดอะโทรศัพท์
อืม พอดีเลยอ่ะพอดีองศาเลยพี่พี่พงษ์ขึ้นเลยพี่พงษ์ขึ้นเลย
ใช่เพราะเรา เนี่ยผมก็
แล้วของของเก่าเฮียไปไว้ไหนนะ
ตั้ง อยู่ตรงท้ายรถเนี่ย
อยู่ได้
นี่นี่อยู่นี้
มือขาสั้นมือก็เลยดึงเบาะไป
เออ
เนี่ย
เนี่ยบางทีก็ทำแอบแอบทำอะไรกัน
เนี่ยก็ได้แล้วแต่เราตั้งไงองศา
แล้วก็ไม่รู้
ก็คือได้เลย อันนี้ก็ติดไปอย่างไงไว้แขวนแมสตอนนี้ให้เข้ากับแมสตอนนี้ไม่ได้แขวน
อ๋ออ่ะแขวนเลยค่ะ
แต่ผมก็บางทีแขวนแมสอยู่อย่างนี้
อ่ะแขวนเจอ อ่า
แล้วก็หลบไปอย่างเงี้ยครับ
ลงไป
ก็คือไม่ลืมแน่นอนมีแมสกับโทรศัพท์ไปได้ทุกที่แม้จะลืมกระเป๋าตังค์นี่ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ของเครื่องเสียงในบ้าน
เออ
ต่อเข้าระบบ AUX Bluetooth เพื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์เวลาใครโทรมาก็กดรับได้เลย
อืม
แล้วก็ไปเจิมรถมา
ค่ะ
นี่ก็
ไปเจอด้วยค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนกระจกให้มันดูกว้างขึ้น
อือหือ
ไว้มองคนในรถ มองข้างหลังไม่ได้เพราะติดผ้าใบไปแล้ว นี่ก็ไปนี่ก็ช่วยขยาย
ค่ะชอบชอบปุ๋ยชอบตรงนี้แหละนี่แหละ
ตรงนี้อะ
มันพอดีกับแบบว่ามององศาตาเราระหว่าง
ใช่ เราตั้งได้หมดเนี่ยกว่าจะได้ระดับเนี่ยโอ้ยผมต้องพกประแจแล้วก็เนี่ย
ขับรถแล้วก็นี่
ตั้งแล้วตั้งอีกกว่าจะได้ระดับตรงนี้
ค่ะ
ก็เลยมีน็อตตัวท้องเอามาใส่ก็เข้ากัน
เออคิดได้เนาะ
อืม
ผมคิดเจอผมก็คิดในใจไงไง
มันเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะ
คิด
โอ้
เป็นเหมือนครั้งนู้น
ชมตัวเองไงเก่งมากเลย
ใช่ เก่งมากเลย
ชมตัวเองก็ได้
เก่งเก่งจริงค่ะคิดได้ไงคือคิดได้ไง
คิดได้เนอะ
คิดได้เนาะไงคือคิดได้
อ๋อ ตอนนี้เขาเรียกว่ายอแล้ว
อืม
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ของเอาวะ ปกติ
ค่ะ
ไปขับขับกระบะของของพ่อ เฮ้ยเกียร์หาย
ยาย
เอแต่
ลืมลืม
แล้วพอไปขับกระบะของไปขับกระบะของพ่อเอาไม่ใช่เกียร์หาย
ค่ะ เอา
แล้วมาขับคันนี้เอ้าเกียร์หายไปไหนเนี่ยอ๋อลืมไปเราต้องดูก่อนคือเราต้องดูว่าขับคันไหนไง
เอาเกียร์หายอีก กลับกันไหนก่อน
งงแล้วคลัตช์ก็ไม่เหมือนกัน
ตรงรองเท้าเราเอามาติดเราต้องตัดหน่อยนึงเพราะมันติดที่ตรงนั้น
ค่ะ ติดตรงอาไอ
ใช่
เขาเรียกคันอะไรนะ
ข้างล่าง ตรงตรงตรงไอ้พวงมาลัยอะค่ะ
อ๋อ ตรงพวงมาลัย
เออพวงมาลัย
จึงโอเคเลย อุ้ยจะบอกยืมบอกอย่างหนึ่งแอร์
เป็นไงบ้างคะ
มีปัญหาแล้ว
น่าจะมีปัญหาอะ
เย็นมาก เย็นมากมีปัญหา แล้วก็เกินแปดสิบ
ค่ะเป็นยังไงเอ่ย
มีเสียงเตือนเลย GPS เบา เบาแต่พอเสียงสามนี่
อ่ะ
ลดเลย
อ่ะ
เฮ้ยแต่แอร์แอร์เย็นจริงๆแอร์เย็นมาก
แอร์เย็นใช่ไหมคะ
แอร์เย็นมากเครื่องเสียงดี แอร์เย็นสุดๆเลย
นี่ข้อดีของเราพวงมาลัยเป็นยังไงบ้างคะพี่พี่พงษ์
โอเคครับ
ขับ
มันก็เขาเรียกว่าเบาใช่ไหม
มันเบา
เฮ้ยมันมันคือมัน
มันจะหน่วง มันเป็นเป็นมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เวลาเราขับ
ใช่
เวลาเราใช้ความเร็วเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าปกติแบบเมื่อกี้เลี้ยวอ่ะก็คือพวงมาลัยคือหักหักง่ายอ่าเวลาขยับรถอะค่ะพวงมาลัยจะหักเอ้ยเบาเบาแล้วคือ
จะ
หมุนได้ง่ายไม่ต้องเยอะ
แต่ความรู้สึกเพราะผมขับซูซูกิเซียสอยู่แล้วไง
ค่ะ
จะเป็นครอบครัวซูซูกิละยกเว้นมอเตอร์ไซค์ต้องเปลี่ยนเป็นซูซูกิ
อ่า
ผมว่ามันก็เหมือนเหมือนเหมือนกับรถเก๋งอะเหมือนกับรถเก๋งเซียสเลยนะ
ได้ยินเปล่า ค่ะ
เหมือนกัน
คล้ายๆเหมือนรถเก่งเลยเวลาขับรถนะคะ
อ่า ใช่ มีแต่บางทีลืมตัวไง จะเปิดรถผมก็เอามือไปแตะผมนึกว่าขับเซียส
เพราะของเราแมนนวลหมดเลยค่ะ
ใช่ว่าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ต้องนี่ ต้องโชว์ก่อนกุญแจเซียสอยู่นี่จริงๆนี่
นี่ครอบครัวนะคะ ครอบครัวซูซูกิค่ะ
กุญแจเซียส กุญแจเซียสอยู่นี่ แต่แอร์เออวันนั้นจะบอกหลายครั้งละจะแซวละแอร์เย็นมากแอร์มีปัญหาคือแอร์เย็น แต่ว่านั่งก็พอดีนะ ผมสูงร้อยแปดสิบเอ็ด
ค่ะ
มันก็พอดีเลย
อืม อืม โอเคเลย ให้ร้อยเกินร้อย
อ่า ใช่ มีเวลาก็มีติดกระจกไว้มองข้างๆล้อ
ดูล้อเราใช่ไหม
ใช่ครับ ดูเส้นไงเวลา ไปจอดตามปั๊มจอดตามอะไรให้มันเส้นซ้ายขวาตรงกัน
อ่าฮะอืม
ใครได้ดูว่าแบบฝีมือนิดนึงไง
ถ้าสนใจนะคะก็ทักปุ๋ยมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083 060 4649 ค่ะ สนใจกริ้งเข้ามาเลย เดี๋ยวจะจัดเต็มให้ทุกเคสเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งรถของพี่พงษ์กันนะคะ